สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใส่แรงงานทางดินแดนต่าง ประเทศทางเมืองนอกเมืองหน้าพุ่นละ ผู้ใส่แรงงานในหลายสาขาอาชีพเนาะครับ พี่น้องทางสปป.ลาวสำบายดีเด้อ ลุงอ้วนเป็นกำลังแรงใจให้พ่อพี่น้องผู้ใส่แรงงานเนาะครับ เช้ามื้อนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าเนาะครับลุงอ้วนมาหาแวะ เยี่ยมยามถามข่าวพ่อพี่น้องเกษตรกรผู้นอนไร่นอนนา ผู้เลี้ยงงัวเนาะครับ มื้อนี้ลุงอ้วนผ่านมามาเห็นพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว ลุงอ้วนก็เลยมาแวะถามไถ่ พร้อมทั้งนำเสนอภาพบรรยากาศ ท้องทงไร่ทงนาเนาะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่ง รับชม ภาพบรรยากาศ ของบ้านนอกคอกนา นะครับแต่ละหมู่บ้านแต่ละห้องแต่ละพื้นที่ให้ได้เบิ่งนำกัน มื้อนี้พิกัดลุงอ้วนก็มาพี่ละครับทั้งโคกพัฒนาหมู่สิบนะครับ ตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้อง เขตบ้าน เขตตำบลของลุงอ้วนบ้านนานี่ละ ที่ไปที่มาเป็นจังไดลุงอ้วนก็สิ ถามไทยเจ้าของเพิ่นนะครับเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติม ให้พ่อพี่น้องนะครับได้เบิ่งได้รับชมได้รับทราบนำกัน โอ้งัวก็หลายโตตัวนี้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ซื้อว่าจังไหนเนาะหุ่นคือคล้ายกันกับลุงอ้วนนี่แหละครับ
ซื้อเลนวะ
ครับผมซื้อเหรียญพ่อพี่น้องเฮาหูจักจังน้อยฮะ
ซื้อเก๋ ซื้อเก๋ครับ ซื้อเก๋
โอ้ครับ ห้อยเก๋ครับ เสียเก๋ห้อยเก๋ อยู่โคกพัฒนาตัวครับเป็นบ่
พุดแก็บครับ
อ่าอยู่กุดแกบ พี่น้องทั้งกุดแกบครับ กุดแกบนี่ หมู่หาเลยเนาะ
หมูซีครับกุดแก็บ
เออหมู่ซีครับขอโทษขออภัยหลายหมู่หาในกองขัน เอ่อกุดแกบหมู่ซี บ้านหัวหน้าชุ่มตัวนี้
ครับ
โอ้งัวต้องหลายตัว พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาหยังให้กินเนาะนี่เนาะ อันนี้มันอ้อยบ่ครับหรือหยังสับนี่
ต้นกล้วยครับ
นี่คืออาหาร เสริมครับยามหน้าแล้ง
เสริมตอนวันวันนี่แหละ
ครับอันนี้ปล่อยเป็นทงนี่บ่ครับนี่
ครับปล่อยลงทง
อ๋อดินก็ซุ่มซื่นดีต้นแล้วเนาะ บ่แห้งบ่แล้งปานของลุงอ้วนอยู่กลางโคกปานใดครับ นี่ครับสภาพพื้นที่ ของผมผมเปิดปล่อยงัวยามเว้น ยามเช้าเพิ่นเอาอาหารเสริมให้ พวกนะครับ การบริหารจัดการของเพิ่น มีต้นกล้วยสับ เพิ่นมีเครื่องสับครับมีรถไถนาปั่น ไถนาเดินตามปั่น สับ โอ้กินดีตัวละครับ โอ้ลุงอ้วนเดี๋ยวเป็นแบบอย่างแล้วบาดนี้ เพิ่นมีเฟี้ยง แล้วก็มี ต้นกล้วยสับ พร้อมด้วยห้ำ ห้ำก็มี แต่โรยกากน้ำตาลบ่ครับนี่
บางมื้อก็โรยบางมื้อก็บ่โรยครับ
เอ อบางมือก็ใส่บางมือก็บ่ใส่ให้เพิ่นนำกินดีครับพี่น้อง นี่แหละครับ การ บริหารจัดการงัวในหน้าแล้ง งัวเพิ่นก็บ่ซ้ำจ้อยเด้อครับ นี่คือการดูแลรักษา คอกกับคอกกันบ้านเฮาเด้อครับเพิ่นเฮ็ดง่ายๆนี่ งบประมาณ หลักหมื่นครับ ดีบ่ดีบ่ถึงหมื่นซ้ำมันเฮ็ดแบบง่ายๆคืองัวเพิ่นก็เต็มคอกพุ่นเด้ อยู่กับการดูแลรักษาครับ บ่อยากว่าอยากขายออกบ่พี่น้องคือเต็มคอกเต็มหลักแท้ คืออ่างคอกแล้ว
อยากขายอยู่
จักโต
ราคามันคือบ่สูงแท้ คือต่ำแท้
คันออกคลิปไปลุงอ้วนออกคลิปไปนี่พี่น้องมาถามเลยเด้นี่ <laughs> งัวกับงัวลาดเท่านี้แหละครับงัวลาดงัวไทยกลาง นี่ครับ มันกินดีขนาดเลยใส่ต้นกล้วยสับ อืม มันจะขายจะขายจักตัวแล้วครับนี่
ไอ้ตัวเลือกจากสามตัวนะมันขอดโพด
เอางัวเถิกจักสามตัวตีใส่ละรุ่นใดล่ะ
นี่มันขอดโพดนี่บอกมีเขา
เออตัวมีเขานี่
กับตัว ตัวว่ามีเขาเรา
ตัวมีเขา
ตัวดำ
อ๋องัวดำ ตัวเท่าไรครับผ่านตัวไป
จักว่า
ประมาณ <laughs> ของมันผ่านไปด้วย <laughs> เที่ยเขาเจ้าถาม ผู้สนใจถามกันสิ
จากหมื่นนี่ละ
ฮะ
จากหมื่นนี่ละ
โอ้ราคาหมื่นเนาะ ห้องผ่านไว้
ได้บ่
วันเขาเจ้าเมาตัวหนึ่งพอค่าหลังจากลุงอ้วนลงคลิปไปครับ โอ้งัวย่ำแรงครับพี่น้องเพิ่นสิขายแต่งัวเถิก ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเอ้ยผ่านลุงอ้วนนี่ล่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนสิขอ นำเพิ่นไว้ลุงอ้วนสิลงคลิปไว้ให้ข้างล่างครับ จั่งเข้าไปเบิ่งเอา กินดีครับเพิ่นมีอาหารเสริมให้กินก่อนปล่อย จักตัวครับงัวนี่
สิบสาม
สิบสาม โอ้อ่างคอกเลยครับ คอกเพิ่นก็กระทัดรัด เต็มคอกพอดีเลยว่ะ เขาก็ใส่ไฟ ใส่ลวดอ้อมเลยบ่
ครับใส่ใส่หม้อแบตเรา
สำบาย โอ้ เลี้ยงงัวซุมื้อสำบายเด้อพี่น้องว่าแต่มีทงไร่ทงนา เพิ่นล้อมไว้เลย เพิ่นกินดีขนาดเลย อาหารเสริมเพิ่นโอ้ เอากินลูกกิน เกลี้ยงตับเลยแม่นบ่ครับเนี่ยใส่ไว้นี่
ครับเกลี้ยงเลย
ยามเช้าก็มาสับให้จังซี่ล่ะติ
ครับ ครับ
โอ้ต้นกล้วยนี่มีประโยชน์เด้อพี่น้องเอ้ย
มันมีหลายสับ เช้าสับแลง
โอ้ เอาสับแรง นี่แหละครับ เครื่อง สับเครื่องทุนแรงเครื่องดึงเพิ่นก็ได้ เครื่องสับเฮาเฮ็ดเอาเองบ่ครับหรือจั่งใดนี่
สั่งครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สั่งผมสั่งได้สองสองปีกว่าแล้วครับมันสามพันเก้า
สามพันเก้า
สี่ใบพัด
เอาสี่ใบแม่นบ่ มีผู้ยังคนลางคนเพิ่นว่าอย่าไปเอาสองใบพัดเด้อมันเป็นจั่งใด
สองใบพัดก็ดีดีแต่สับต้นกล้วยแต่ว่าคันสับหญ้าเนเปียมันสิท่อนใหญ่
โอ้ สรุปแล้วนี่
คัน
ต้นกล้วยเราก็สับได้อยู่เนาะคัน
ได้อยู่ครับแต่ว่ามันติดของผมถอดออกสองใบให้เหลือสองใบ
อืมเอาเวลาเราสับต้นกล้วยเราต้องถอดออกกันบ่
มันมันจังบ่ไปติดอยู่ข้างในครับสี่ใบมันทีโพด
โอ้
มันบดหลายมันคือคือมันมุนหลายนะครับ
มุนแล้วมันติดเนาะ
ครับ
โอ้โอ้โอ้อันได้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 ประสบการณ์แล้วบัดนี้ ได้ความรู้จากผู้เพิ่นมีประสบการณ์ครับพี่น้องเพราะว่าลุงอ้วนก็บ่ทันมีก็สิซื้อสั่งมานะ ครับอันนี้เป็นเครื่องสับ ท่อนต้นกล้วยสับหญ้าครับ สรุปแล้วนี่คือเอาจั่งใดดีครับใบสี่ใบหรือสองใบ
คันแม่นเว้าถึงว่าคันเรามีหญ้าเนเปียเรา สี่ใบดี
สี่ใบนี่ดี
ดีคันว่าเว้าถึงว่าสี่ใบเราเราเลือกได้เราเอามาสี่ใบคือเราสับต้นกล้วยจั่งซี้
ถ้าถอดออก
เราใส่ถอดออกสองใบ
โอ
ตรง้ข้ามกัน
ครับ ครับครับครับ
มัน
มันจึงบ่ติดติคัน
ครับ มันจึงบ่ติดครับมันสับง่าย
ต้นกล้วยนี่ โอ
คัน้สี่ใบนี่ตำต้นกล้วยเข้าไปในนี่มันสิฟรี
ติด โอ้ มันทีเนาะมันสับละเอียด
ครับมัน บางทีสับละเอียด
ต้องเอาออก สรุปแล้วคือสี่ใบเรามาถอดออกสองก็ได้เวลาสับต้นกล้วย
คันเราสับหญ้าเราก็ใส่สี่ใบ
สับหญ้าจั่งใส่สี่ใบ
ครับ
โอ้ครับครับครับ นี่คือผู้เพิ่นจาก ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ครับในการการสั่งซื้อเครื่องสับหญ้า งัวงัวก็สิขายสิถอดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สามตัวท่านบักเทิกน้อย งัวเพิ่นก็กินดีดีมีอาหารเสริมให้ ก็สิแซ่บตัวเพิ่น มีฮอดห้ำใส่ให้เนาะ
คันบ่มีห้ำใส่ใส่แต่กากน้ำตาลก็ได้
<laughs> โอ้ เกษตรกรครับผู้เพิ่นเลี้ยงงัว น้ำหนาแล้งมันก็มีอาหารเสริมครับ นี่ ภาพบรรยากาศโดยรอบครับอันนี้ก็คือหม้องเก็บเฟี้ยงเพิ่น เฟี้ยงไว้ให้งัว เรื่องหม่องอยู่หม่องเซาครับบริเวณหม่องอยู่หม่องเซา ครับบรรยากาศ ครับ รอบเถียงไร่เถียงนา คอกงัวเพิ่นอยู่ครับ ถือว่าบ่แห้งบ่แล้งปานหม่องลุงอ้วนอยู่ดอก หม่องลุงอ้วนอยู่นี่เป็นโคกครับ อันนี้ของเพิ่นเป็นธง ยังมีหญ้าเขียวอยู่นี่ พอได้แหนได้เล็มอยู่ นี่แหละครับพ่อพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัว เพิ่นก็มีการวางแผน ในการเลี้ยงต้อนรับ การเข้าสู่หน้าแล้งครับ ก็มีต้นกล้วยต้นหยังไว้ถ้าสับให้งัว เกษตรกรผู้สิเลี้ยงก็ วางแผนครับ ในการรับมือ แต่ละช่วงแต่ละช่วง ของงัวของเฮานี่เป็นงัวลาดเนาะ
ครับงัวลาด
งัวลาดงัวไทยเฮานี่ งัวลาดงัวไทยเลือดร้อย ว่าจะคิดอยากเอาบัก อ่าหยังก็งัวไทยกลางไทยมัน งูสายหูใส่หยังมาเลี้ยงคือเขาเจ้าตัวคือจั่งใด มันเป็นจั่งใด
อยากให้ยามมันจ่อยนะครับ มันฟื้นยากครับ
โอ้คันงัวโค้งหมูอันหยังก็หมูอันงัวใหญ่เขาเจ้าน่ะ
ครับงัวใหญ่คันคันได้จ่อยแล้วฟื้นยาก
เคยเลี้ยงอยู่นั่นบ่คือจั่งใด
ครับเคยเลี้ยงมาอยู่ครับ
งัวอันบัก ไทยใหญ่ไทยกลาง
ครับไทยใหญ่ไทยกลางเคยเลี้ยงมาอยู่
บักสายหู
ครับ
ตุสุติสิน่ะ คันมันได้ โค้งแล้วมันฟื้นยากติ
ครับคันมันได้โค้งแล้วฟื้นยากคันได้ล้มแล้วลุก
บ่ได้เลย
หลายตัวครับอยู่บ้าน
โอ้
แบบ นั่นเลยเสียไปเลย
มันสู้งัวลาดเราบ่ได้
ครับ มันคง แข็งแรงกว่านะถึงที่จ่อยก็ยัง
ครับมันมันมันปรับสภาพในพื้นที่ได้เนาะ
นั่นครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็อยู่กับน้ำเลี้ยง
แม่นครับ
หมู่ทุนผู้สิเลี้ยง
งัวหูงัวใหญ่อยู่บ้านนี่ ล้มปีงยานี่ล้มแม่นห้าหกตัวนะ
โอ้มันมันแล้งแล้วมันอาหารบ่ถึงมัน
ครับ
งัวหมู่นี้มันต้องขุนใช้ระบบพวกหญ้าเพียงพอแล้วก็อาหารเพียงพอเนาะ
แม่นครับ
เราสิมาใส่พื้นที่เรานี่
มันสิมาปล่อยคือไอ้ลาดนี่บ่ได้แล้วครับ
โอ้งัวลาดนี่เพิ่นทนต่อโรคแล้วก็ทนกับสภาพพื้นที่เนาะ
ครับ
อืม ครับ นี่แหละครับฝากถึงเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เลี้ยงงัว ต้องเบิ่งพื้นที่ของเจ้าของนำแล้วก็เบิ่งทุนเบิ่งแรงเจ้าของนะครับ สำหรับผู้สิเลี้ยงงัว ส่วนมากบ้านเฮานี่ มันเป็นที่ราบสูง มันแห้ง แล้วก็ทุนก็เนี่ยปัจจัยหลักคือทุนนี่แหละ เฮาสิขุนไหวบ่ เลี้ยงอาหาร ถ้าขาดอาหารขาดอาหารเสริมเนี่ยก็ เหลือแต่โครงเหลือแต่ดูกแล้วครับ อันนี้มัน พื้นที่เฮาเนี่ยเหมาะสมกับพวกงัวลาด งัวไทยพื้นเมืองไทยกระโดนเฮานี่นะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์เนาะครับจากผู้เพิ่นเคยเลี้ยงมาเพิ่นว่าเคยเลี้ยงงัวใหญ่มาก่อน น้ำเลี้ยงบ่ถึงอาหารบ่ถึง เหลือแต่โครงเหลือแต่กระดูก มันฟื้นยากครับ ครับสำหรับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอความสุขสวัสดีเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ขอบคุณในหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งรับชมช่องของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยที่ให้ถ่ายทำคลิปฝากพี่ฝากน้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง